แล้วก็เป็นธรรมดาทุกสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะ ที่ทางเกาะสนามข่าวเช้าค่ะ จะได้รับเกียรติพูดคุยกับทางสมาคม รวมไปถึงนักกีฬาในกีฬาชนิดต่างๆค่ะ พูดถึงเรื่องของทิศทางแล้วก็อนาคตของกีฬาชนิดนั้นค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากจ่าอาจ่าอากาศตรีวีรพลวิชุมาค่ะ นักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยมาร่วมพูดคุยกัน แต่ว่าจะเป็นไงไปติดตามในการสัมภาษณ์พิเศษครั้งนี้กันได้เลยค่ะ
กีฬายกน้ำหนักนะครับไม่เคยขาดนักกีฬาฝีมือดีนะครับเราประสบความสำเร็จทั้งในโอลิมปิกเกมเอเชียนเกมรวมไปถึงซีเกมนะครับซึ่งในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้ามาสามเหรียญทองสองเหรียญเงินและสามเหรียญทองแดงนะครับหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดก็คือวีรพลวิชุมานะครับซึ่งได้สองเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์โลกวันนี้ T Sport เจ็ด ได้รับเกียรติจากวีรพลวิชุมานะครับร่วมพูดคุยกับเราใน T Sport เจ็ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมเป็นวีรพลวิชุมาครับ
ครับอ่ะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับความสำเร็จสองเหรียญทองแล้วก็สร้างสถิติโลกนะครับในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกพ่วงด้วยรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับย้อนไปนิดนึงสำหรับในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกครับสองเหรียญทองที่ได้มาเนี่ยมันมีความยากง่ายมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าจากข่าวที่เราติดตามเนี่ยมันมีการเรียกน้ำหนักการดูสถิติของคู่แข่งมันมีหลายๆองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ครับก็ ซ้อมตามโปรแกรมโค้ชแล้วก็ตามแผนที่โค้ชวางไว้ครับก็ ผมก็ทำตามหน้าที่ของผมแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างหนักครับก่อนไปแข่งขันครับ
อ่าครับพูดถึง เริ่มต้นก่อนแล้วกันในท่า snatch เนี่ยสถิติที่มันออกมาเนี่ยเท่ากับ นักกีฬาจากญี่ปุ่นที่ได้เหรียญทองแดงแต่ว่าเขาทำได้มากกว่าหลังจากที่ผ่านการแข่งขันท่าแรกไปเนี่ยมันไม่มีเหรียญรางวัลติดมือตอนนั้นเนี่ยบอกกับตัวเองยังไงครับเพื่อให้ มีสติแล้วก็มี กำลังใจในการ แข่งในท่า Clean and Jerk ครับ
ตอนที่ผมยกลิฟต์สุดท้ายเสร็จนะครับที่ว่าไม่ติดเหรียญนะครับก็ลงมาจากเวทีก็ บอกโค้ชว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าท่านี้เราซ้อมมาเท่านี้ก็ได้เท่านี้ก็โอเคครับบอกว่าไม่เป็นไรครับเอาใหม่ถ้าเจอครับผม
ครับในท่า Clean and Jerk เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับได้เหรียญทองพร้อมกับทำลายสถิติโลกซึ่งมันก็ส่งผลในการที่ทำให้วีรพลเนี่ยได้เหรียญ อีกหนึ่งเหรียญทองก็คือในประเภทน้ำหนักรวมครับเทียบสถิติแล้วก็ดูจากผลงานของนักกีฬาคู่แข่งครับมันเป็นยังไงบ้างครับมีการเปลี่ยนแปลงจากปารีสเกมมากน้อยขนาดไหนครับ
มันเป็น รุ่นน้ำหนักใหม่ครับเพราะว่าผมต้องลดจาก เจ็ดสิบสาม ลงมา เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ครับก็ความยากมันก็จะยากขึ้นไปหน่อยครับเพราะว่าปกติเราเล่นน้ำหนัก
ใช่ครับ
เจ็ดสิบสาม เราก็จะสามารถยกได้เยอะกว่ารุ่น เจ็ดสิบเอ็ด อยู่แล้วครับ
มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับในการ
ใช่ครับผม
เรื่องของการควบคุมน้ำหนักแล้วก็สถิติที่ใช้ในการฝึกซ้อมนะครับ ทีนี้ย้อนไปนิดนึงครับ
ครับ
มันมีช่วงที่วงการยกน้ำหนักของไทยเนี่ยอาจจะสุญญากาศหลังจากที่มีปัญหาเรื่องของไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นแม้ว่าเราจะเคลียร์ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ถือว่ามีนักกีฬาสายเลือดใหม่เข้ามา ซึ่งทางวีรพลก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเข้าสู่วงการยกน้ำหนักยังไงประสบความสำเร็จตั้งแต่ระดับเยาวชนจนไต่ขึ้นมาในทีมชาติชุดใหญ่ครับ
ครับผม เริ่มเล่นยกน้ำหนักตั้งแต่เริ่มเรียนมหนึ่งครับเพราะว่าตอนนั้นผมยังเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่นะครับเพราะว่าตอนนั้นต่อยมวยอยู่ครับแล้วก็เข้าไปเรียนโรงเรียนศีขรภูมิพิสัยครับก็เขาแนะนำให้ไปเล่นกีฬายกน้ำหนักครับก็เลยเข้าไปเล่นแล้วก็แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยทั่วไปครับผมแล้วก็มีแมวมองขึ้นให้ขึ้นขึ้นมาเก็บตัวครับก็ขึ้นขึ้นมาเก็บตัวได้ประมาณสองปีครับก็มีแมตช์แข่งยุวชนโลกครั้งแรกครับผมได้สามเหรียญทองครับผมที่ซาอุดิอาระเบียครับผม
ครับ อืม ครับ
มีหลายแมตช์ด้วยครับมียุวชนโลกเยาวชนโลกแล้วก็ยุวชนเอเชียเยาวชนเอเชียแล้วก็ชิงแชมป์โลกได้หลายแมตช์จำไม่ค่อยได้ครับแล้วก็ล่าสุดที่ปารีสครับผมเหรียญเงินโอลิมปิกครับแล้วก็ล่าสุดนี้ที่ชิงแชมป์โลกนอร์เวย์ครับ
อ่า ครับ เรื่องของพิกัดน้ำหนักเนี่ยอาจจะ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมบ้าง เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมบ้างครับ ทีนี้การวางแผนหลังจากนี้มันเป็นยังไงครับ
ครับใช่
เพราะว่า ซีเกม เอเชียนเกม รออยู่ครับ แล้วรวมถึงในโอลิมปิกเกมครั้งหน้าเนี่ย น้ำหนักมันอาจจะสวิงไปมาเรื่องของพิกัดน้ำหนักเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงต่างกันไหมครับสำหรับ สาม ทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ครับก็แมตช์เมื่อกี้จะเป็น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับแล้วก็ผมนี่จะเล่นน้ำหนัก
อ่าครับ
เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมจนยาวถึงเอเชียนเกมครับผมปีหน้าครับ
อืม ครับ
แล้วก็น่าจะไปเก็บ rank ในรุ่น เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมเพราะว่าโอลิมปิกรอบหน้าที่ แอล เอ น่าจะเป็น เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมครับผม
อืมก็ต้องทำน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้พูดถึงทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะใกล้เข้ามาอย่างซีเกมครับ แน่นอนว่าผลงานของเราเนี่ยมันคือเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้วทั้งใน Clean and Jerk แล้วก็น้ำหนักรวมครับ
ครับผม
มีการ
ครับก็
scout คู่แข่งในย่านอาเซียนของเราไหมครับ ว่ามันจะมีชาติไหนที่อาจจะสอดแทรกขึ้นมา
ผมก็ยังไม่แน่ใจครับเพราะว่าตอนนี้ก็มองในซีเกมครับก็มีการวางแผนโค้ชก็วางแผนเตรียมการให้เรียบร้อยแล้วครับก็ซ้อมตามโปรแกรมแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมรักษาการบาดเจ็บเตรียมพร้อมที่จะแข่งซีเกมในสองเดือนข้างหน้าครับผม
อืม
ก็ มีความมั่นใจเต็มร้อยครับผม
ครับอาจจะมีเรื่องของการวางแผนด้วยนะครับเพื่อที่จะถนอมร่างกายเพราะว่าตัวเลขแล้วก็ดีกรีของเราเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในยุคปัจจุบันนะครับข้ามไปในเอเชียนเกมปีหน้าครับเพราะว่าเราอาจจะต้องเจอคู่แข่งสำคัญจากญี่ปุ่นที่เขาได้สองเหรียญเงินในการแข่งขันชิงแชมป์โลกและน้ำหนักรวมเนี่ยก็ห่างกับเราเพียงแค่กิโลเดียวครับฟอร์มของคู่แข่งจากญี่ปุ่นคนนี้เป็นยังไงครับหลังจากที่เจอกันในชิงแชมป์โลกครับ
ครับ ครับก็เจอกันตั้งแต่เล่นรุ่น เจ็ดสิบสาม ครับก็ตั้งแต่เก็บคะแนนครับก็เจอกันตลอดครับก็อยู่ที่ร่างกายเราด้วยครับว่าฟอร์มฟอร์มเราฟอร์มเขาจะเป็นยังไงครับก็ไปเสี่ยงดวงเอาอีกทีหนึ่งครับผม
อ่าครับก็ยังมีนักกีฬาจากจีนอีกหนึ่งคนด้วยนะครับที่เขาได้เหรียญทองในท่า snatch นะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกซึ่งก็อาจจะเป็นคู่แข่งแน่นอนแหละครับในเอเชียนเกมปีหน้านะครับที่ญี่ปุ่นนะครับทีนี้มาดูที่เรื่องของการฝึกซ้อมสำหรับซีเกมนะครับหลังจากที่แข่งขันมาอย่างยาวนานเตรียมตัวอย่างต่อเนื่องครับมีจุดไหนที่ทางสมาคมเนี่ยเพิ่มเติมเพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับเราบ้างครับ
ได้ครับผม ครับตอนนี้ก็ทางสมาคมก็ได้จัดการเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วครับก็ทั้งเรื่องการฝึกซ้อมการกินแล้วก็อาหารเสริมครับแล้วก็โภชนาการอาหารนักเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับคือพร้อมหมดทุกอย่างครับอยู่
อืม
รอแค่ซีเกมเข้ามาแค่นั้นเองครับผม
ครับหลังจากซีเกมช่วงปลายปีก่อนจะถึงเอเชียนเกมครั้งต่อไปมีการพูดคุยกับผู้ฝึกสอนหรือว่าสมาคมไหมครับว่าสำหรับปีหน้าเนี่ยเรามีโปรแกรมแข่งอะไรที่มันสำคัญสำคัญบ้างนะครับในการเก็บสถิติแล้วก็การทำผลงานในระดับนานาชาตินะครับ
ครับที่ได้ยินคร่าวๆก็ปีหน้ามีชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ซีเกมครับผมหลักๆครับ
อืมครับก็เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับทัพยกน้ำหนักไทยนะครับท้ายนี้ครับอยากให้เป็นตัวแทนของนักกีฬายกน้ำหนักแล้วก็สมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยนะครับฝากถึงแฟนกีฬาหน่อยครับกับผลงานแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันกีฬาที่รออยู่ครับ
ครับผม ฝากพี่น้องชาวไทยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ทัพนักกีฬาไทยทุกกีฬาครับผม
โอเคครับหนึ่งเหรียญทองจากวีรพลวิชุมาในซีเกมครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนแล้วเราจะได้เห็นความสำเร็จต่อไปในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลกเอเชียนเกมหรือเป้าหมายหลักก็คือในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ขอขอบคุณนะครับวีรพลวิชุมานักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยดีกรีเจ้าของสองเหรียญทองในศึกชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ในวัย ยี่สิบ ต้นๆนะครับยังมีระยะเวลาอีกมากนะครับในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการทำสถิตินะครับเพื่อเป้าหมายอย่างที่บอกไปเอเชียนเกมที่ญี่ปุ่นรวมไปถึงเป้าหมายหลักของสมาคมที่หวังจะคว้าเหรียญทองอีกครั้งในโอลิมปิกเกมส์นะครับส่วนในโอกาสต่อไปครับ T Sports เจ็ด จะพูดคุยกับนักกีฬาผู้บริหารหรือว่านายกสมาคมกีฬาท่านใดอย่าลืมติดตามกันผ่านทางหน้าจอ T Sport เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬาครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของเรานะกับการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักครับเจ้าเวฟวีรพลวิชุมานะครับก็เดี๋ยวรอเชียร์นักกีฬาไทยทั้งเจ้าเวฟรวมถึงนักกีฬาคนอื่นๆได้ในซีเกมปลายปีนี้นะครับ
ค่ะ